สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผม Mr.Mil Lube อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยเจอกันมาบ้าง หรือกำลังกังวลใจอยู่ นั่นก็คือ น้ำมันเครื่องพร่องในรถยนต์นั่นเองครับ ปัญหานี้ไม่ได้แปลว่ารถคุณมีปัญหาใหญ่เสมอไปนะ แต่มันก็มีสาเหตุและวิธีรับมือที่เราควรรู้ไว้ครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเนื้อหากัน ผมขอฝากช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ ให้เพื่อนๆที่ขับรถด้วยกันนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า น้ำมันเครื่องพร่องคืออะไร มันก็คืออาการที่ระดับน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์ ลดลงต่ำกว่าขีดที่กำหนดไว้นั่นแหละครับ บางทีอาจจะสังเกตเห็นไฟเตือนน้ำมันเครื่องโชว์ หรือบางทีก็ต้องเช็คด้วยตัวเองบ่อยๆ ถึงจะรู้ อาการน้ำมันเครื่องพร่อง มันไม่ใช่เรื่องแปลกซะทีเดียวครับ โดยเฉพาะรถยนต์รุ่นใหม่ๆ หรือรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีสูงๆ บางรุ่นเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้มีอัตราการบริโภคน้ำมันเครื่องได้บ้างตามปกติอยู่แล้ว เพราะเครื่องยนต์ทำงานด้วยรอบที่สูงขึ้น มีความร้อนสูงขึ้น ก็อาจจะมีการระเหย หรือการเผาไหม้น้ำมันเครื่องไปบ้างเล็กน้อยครับ ทีนี้มาดูกันว่า อะไรเป็นสาเหตุให้น้ำมันเครื่องเราพร่องได้บ้าง แบ่งเป็นสาเหตุหลักๆ ได้ดังนี้นะครับ 1. การเผาไหม้ในห้องเครื่อง ออกแบบเครื่องยนต์มาให้กินน้ำมันเครื่องได้บ้าง อย่างที่บอกไปครับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินบางรุ่น ที่มีเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ซับซ้อนขึ้น มีความร้อนในการทำงานสูงขึ้น ก็อาจจะมีน้ำมันเครื่องได้บ้างตามปกติครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นเรื่องของดีไซน์เครื่องยนต์ แหวนลูกสูบหรือซีลวาล์วเสื่อมสภาพ ถ้าเครื่องยนต์ใช้งานมานานๆ แหวนลูกสูบหรือซีลวาล์วอาจจะสึกหรอทำให้มีน้ำมันเครื่องเล็ดลอดเข้าไปในห้องเผาไหม้ และถูกเผาไปพร้อมกับน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้สังเกตได้จากควันขาวที่ออกมาจากท่อไอเสียครับ เทอร์โบรั่วสำหรับรถที่มีเทอร์โบ ถ้าซีลเทอร์โบเกิดรั่ว น้ำมันเครื่องก็จะไหลเข้าไปในระบบไอดีหรือไอเสียได้ทำให้ปริมาณน้ำมันเครื่องลดลง 2. การรั่วซึมภายนอกเครื่องยนต์ ปะเก็นหรือซีลต่างๆ เสื่อมสภาพ พวกปะเก็นอ่างน้ำมันเครื่อง ปะเก็นฝาสูบ หรือซีลต่างๆ เช่น ซีลเพลาข้อเหวี่ยง ซีลเพลาลูกเบี้ยว ถ้ามันแข็งตัวหรือเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ก็อาจจะมีน้ำมันเครื่องซึมออกมาให้เห็นตามพื้นจอดกดครับ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องไม่แน่น บางทีไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วขันน็อตไม่แน่น หรือแหวนรองน็อตเสื่อมสภาพ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องซึมออกได้ครับ กรองน้ำมันเครื่องไม่แน่น อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าขันไม่แน่น หรือยางโอริงกรองน้ำมันเครื่องชำรุด ก็มีโอกาสรั่วซึมได้ 3. การระเหยของน้ำมันเครื่อง ความร้อนสูง การขับขี่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัด หรือขับขี่ด้วยความเร็วสูงต่อเนื่องเป็นเวลานานๆทำให้เครื่องยนต์มีความร้อนสูง น้ำมันเครื่องก็ระเหยได้เร็วขึ้นครับ น้ำมันเครื่องไม่ได้คุณภาพ น้ำมันเครื่องที่ไม่มีคุณภาพ หรือมีจุดเดือดต่ำจะระเหยได้ง่ายกว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ที่มีคุณภาพดีครับ ระบบระบายไอระเหย PCV Valve อุดตัน ถ้าวาล์ว PCV อุดตัน แรงดันในห้องเครื่องจะสูงขึ้นทำให้น้ำมันเครื่องระเหยออกมาทางท่อร่วม ID ได้ง่ายครับ เมื่อรู้สาเหตุแล้ว ทีนี้มาดูวิธีรับมือกันบ้างครับ 1. หมั่นตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเป็นประจำ ความถี่อย่างน้อยเดือนละครั้ง หรือก่อนเดินทางไกล ควรจะเปิดฝากระโปรงรถมาดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเช็คดูครับ วิธีการเช็ค จอดรถบนพื้นราบ ดับเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ให้น้ำมันเครื่องไหลกลับอ่าง ดึงก้านวัดออกมาเช็ดให้สะอาด เสียบกลับเข้าไปจนสุด แล้วดึงออกมาดูระดับน้ำมันเครื่องครับ ควรจะอยู่ระหว่างขีด min และ max ครับ 2. เติมน้ำมันเครื่องเพิ่ม ถ้าพร่องไม่มาก ถ้าเห็นว่าน้ำมันเครื่องพร่องไปนิดหน่อย อาจจะเติมเพิ่มเข้าไปได้ครับ ควรใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อและเบอร์เดิมที่ใช้อยู่ หรือถ้าไม่แน่ใจให้ปรึกษาช่าง อย่าเติมเกินขีด max การเติมน้ำมันเครื่องเกินขีด max ก็ไม่ดีนะครับ เพราะจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง และอาจจะทำให้ซีลต่างๆ เสื่อมสภาพเร็วขึ้นด้วย 3. ตรวจสอบและแก้ไขการรั่วซึม สังเกตคราบน้ำมัน ลองก้มดูใต้ท้องรถ หรือบริเวณที่จอดรถว่ามีคราบน้ำมันเครื่องหยดอยู่หรือไม่ นำรถเข้าศูนย์บริการ ถ้าพบการรั่วซึม ควรรีบนำรถเข้าศูนย์บริการหรืออู่ซ่อมรถที่ไว้ใจได้ ให้ช่างตรวจสอบและแก้ไขจุดที่รั่วซึมครับ 4. เลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพ เลือกให้เหมาะสม ควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่ได้มาตรฐาน มีเบอร์ความหนืดที่เหมาะสมกับรถยนต์ของคุณ และควรเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ Fully Synthetic ที่มีคุณสมบัติในการทนความร้อนและการระเหยได้ดีกว่า เปลี่ยนถ่ายตามระยะ อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาหรือระยะทางที่ผู้ผลิตกำหนดนะครับ 5. สังเกตอาการผิดปกติอื่น ๆ ควันขาว ถ้ามีควันขาวออกจากท่อไอเสียอย่างต่อเนื่อง อาจจะเป็นสัญญาณว่ามีการเผาไหม้น้ำมันเครื่องในห้องเครื่อง กลิ่นไหม้ ได้กลิ่นไหม้ในห้องโดยสาร อาจจะเกิดจากน้ำมันเครื่องรั่วไปโดนท่อไอเสียร้อนๆ ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ลดลง รถอืดลง เร่งไม่ขึ้น ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าน้ำมันเครื่องพร่องจนส่งผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องพร่องไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเสมอไปครับ บางกรณีก็เป็นเรื่องปกติของการทำงานของเครื่องยนต์ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องหมั่นตรวจเช็คเป็นประจำ และสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรถของเรา ถ้าพบว่าน้ำมันเครื่องพร่องบ่อยผิดปกติ หรือมีอาการผิดปกติอื่น ๆ ร่วมด้วย ก็อย่าลังเลที่จะนำรถเข้าให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะครับ เพื่อความปลอดภัย และเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถยนต์สุดที่รักของเราครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.Mil Lube มิลลูบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบเพื่อไม่พลาดทุกสาระดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ